รถห้องเย็นปีใหม่นะคะ กับไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ห้ามพลาดเลยกับคันนี้ค่ะ นี่ Toyota Hilux Revo ค่ะ เครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลนะ ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ มาในราคาสุดพิเศษเหมือนกันค่ะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไม่ต้องรอของไม่ต้องรอตู้นะคะ ได้ไปแบบครบเซตเลยนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ ที่สำคัญนะ ลูกค้ากู้เต็มราคาตัวรถได้เลย คันนี้ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าใช้เงินออกรถแบบน้อยๆ หรืออาจจะไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ เอาไปทำมาหากินกันก่อนนะนะคะ คันนี้เราได้สีขาวหน้าใหม่แล้วเรียบร้อยนะ กระจังหน้าของเขาสีดำแบบนี้เลยนะคะ ไฟโฉบเฉี่ยวที่ให้มานะ รับประกันตัวรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำกับไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่น กิโล รับประกันตัวรถ รับประกันเลขไมล์นะคะ ประหยัดไปหลายแสนได้สภาพป้ายแดงที่สำคัญตู้ทำความเย็นพร้อมใช้งานเลยนะคะ กับตู้ที่มีความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะล้อกระทะเรียบร้อยนะคะ ยางขอบ สิบห้า ยางปีใหม่เลย ด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มข้างตรงนี้โลโก้นะคะ นี่ตู้ cargo box ของเขานะคะ ตู้ที่เขาทำมาเรียบร้อย แล้วก็ตู้ของเขานะ ก็จะเป็นตู้ cool box นะคะ ที่ได้มานะจ๊ะ มาด้านหลังเลยค่ะ นี่ด้านหลังนะคะ เขาจะให้มาเป็นล้อกระทะผ่านะคะ เพื่อเพิ่มเพื่อบรรทุกหนักได้มากขึ้นเนาะ อันนี้ก็ได้มาเลย นี่เลยค่ะ ลองดูตู้นะ ตู้เขามีความหนาเลยก็คือแบบเก็บความเย็นได้แบบจุๆเลยนะคะ คันนี้นะ ติดลบ สิบแปดถึงลบยี่สิบ ไอ้ว่าได้สบายๆเลยนะคะ คันนี้แล้วตู้ของเขาก็คือตู้เย็นเขาใหม่มาก ตู้แอร์ก็ใหม่ อันนี้ก็จะเป็นสองพัดลมแบบนี้เลยนะคะ ตู้เก็บความเย็นแล้วก็หนาด้วยนะคะ คันนี้ ก็เรียกได้ว่าเอาไปใช้งานต่อกันได้แบบยาวๆเลย เพราะว่าอย่างที่ไอบอกคันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่น กิโลแน่นอนว่าใช้งานหรือว่าความช้ำของเขาน้อยแน่นอน แนะนำเป็นคันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะไป นี่เลยนะคะ ภายในบอกเลยว่าสะอาดสะอ้านมากนะคะ กับคันนี้นะ ตัวใหม่เลยนะคะ กับไมล์เพียงแค่หมื่นกิโลเท่านั้นนะ พวงมาลัยแบบตึงๆ แล้วก็จอนะคะ เป็นจอแบบ Android นะคะอันนี้ก็เดิมๆจากศูนย์เหมือนกันเลือกใช้งานกันได้เลยนะคะ โหมดแอร์เกียร์นะคะ เกียร์ธรรมดาเนาะ ช่องใส่แก้วน้ำนะคะ หรือว่าตัวปลดล็อกต่างๆของเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะ ส่วนด้านหน้าของเขาด้านบนเพดานหรือว่าตัวเบาะเองนะคะ ก็คือเรียบร้อย อันนี้ก็จะได้มาเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ลูกค้า เบาะหนังเรียบร้อยไม่มีขาด คันนี้ตัวปี สองพันยี่สิบสอง นะ ราคา หกแส หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครื่อง สองจุดสี่ นะ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ กับรถตู้เย็นคันนี้นะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณเมตรแปดสิบติดลบได้นะคะ ตอนนี้นะคะรถเชิงพาณิชย์ของเรามีให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันแล้วนะคะ ลองเข้ามาเลือกชมได้เลยนะคะ ยังไงได้รถไปใช้งานแน่นอนจัดไฟแนนซ์ได้เต็มกู้ได้เกินนะคะ มาลองเข้ามาเลือกกันนะคะ บ๊ายบาย